สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมกระบะ 4 ประตูตัวสูง 1 คันนะครับกับ Chevrolet Colorado เครื่อง 2005 เกียร์ธรรมดาเป็น 4 ประตูยกสูงเดิมโรงงาน รถปี 2013 สภาพสมบูรณ์สุดๆ คันนี้ 189,000 บาท 189,000 บาท รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ มือเดียวไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน 189,000 บาท ได้สภาพแบบนี้ไปใช้งาน ไมล์ประมาณ 150,000 กิโลเมตร รถสวยครบภายในระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สวยกว้างนั่งสบาย ใครที่ชอบเชฟนะครับ เข้าใจเชฟ ท่านได้ทั้งสภาพและราคา รถคือสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน รับประกันการโอน โอนได้ทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย มาชมคลิปจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจ วันนี้เปิดราคาแบบนี้ครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 189,000 บาท รถมือเดียวป้ายแดงปี 2013 Chevrolet Colorado กว้างนั่งสบาย ตัวสูงนะครับคันนี้ สีสันสวยงามเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ปกติใช้งานได้ทั่วไทย รถโดยรวมสวยครบสภาพดี ทั้งราคาและสภาพ ใครที่เข้าใจเชฟคุ้มมากๆนะครับ อะไหล่ก็ยังมีได้ทั่วไปนะครับสำหรับเชฟโรเลตอะไหล่ศูนย์ก็มีอะไหล่เบิก ได้ปกติครับ มีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับสำหรับเชฟ ใครที่สนใจเข้าใจ 189,000 บาท กระบะพร้อมใช้ กระบะ 4 ประตูตัวสูง สภาพสมบูรณ์สุดๆ ชมเช็คดูรถทดลองขับ มินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ คันนี้ขออภัยนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ขายสดเท่านั้นนะครับ ขายสดเท่านั้น เนื่องจากว่าเชฟโรเลตไฟแนนซ์ไม่รับจัดปีต่ำๆนะครับ ก็จะจัดปีใหม่ๆขึ้นไป ใครที่เข้าใจกับเชฟนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ภายในสวยมากๆ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ สวยสะอาดมือเดียว สนใจชมเช็คทดลองขับมินบุรี ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมคัดรถสวย เช็ครถสวยมาฝาก โทรเจรจาสอบถามจับจองได้เลยครับ จองแล้วต้องได้รถนะครับ เราเปิดช่องมาแล้ว 6 ปีผู้ติดตามประมาณ 100,000 ก็เป็นเครดิตให้กับการทำงานของผมได้อย่างแน่นอนครับ รถโดยรวมสวยครบสภาพดี หาใช้งานชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลย 189,000 บาท สภาพพร้อมๆ ใครสนใจคลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียด รถดีสภาพดีฝากไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ลองชมดูได้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า กับกระบะ 4 ประตู เกียร์ธรรมดา ปี 2013 ตัวสูงครับ